สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้หาไปเดินตลาดโอ้ยหลานนะ ให้ซื้อไปปลูกไว้ได้นะ นี่ไหม มีอยู่ติ โอ้บอกพริกไหมซื้อไปให้พ่อได้เนอะ กระถางแล้วจักบาทเท่านั้น
หกสิบจ้า
โอ้กระถางหกสิบบาทได้ตั้งหลายเบี้ยคุณ เป็นเบี้ยเป็นเบี้ยคุณ ตลาดตอนเช้าเช้าบ้านกุดว่าครับ
แต่ละอันซ้อนจะดอกไม้
โอ้ ของกินบ่ได้เนาะ
ดอก ถ้าเจ้าเอิ้นดอกยังดอกดาวกระจาย วัดมอสค่ะ อ้าวสังวาแท้ ดาวกระจายก็ไม่ได้สี่หรอกพี่
สอนสอนสอนดอกไม้เบิ่งพี่น้อง
คนงาม อันที่นี่แม้ที่เขาไปถ่ายรูปอยู่อันเขาข้อนะ คอดมอน
คอสมอส
ดาวกระจายว่าซั่น
<laughs> กูจะอายเว้าเด้ <laughs> ก็บ่ลืมกันดอกสองพี่น้องเนาะ ประกอบเบิ่งอิหยังน่ะ
โอ้ยเบิ่งก็
เดินตลาดเช้าๆบ้านกุดว่า
อันนี้นกน้อยอุไรพร อันนี้ผักไร้สารปลอดสาร
นกน้อยอุไรพรมีชื่อว่านกอะไร
อันนี้ นกเขาหรือนกเราก็ไม่รู้
นกเรา
นกเราเนาะ
ถ้านกเขาเราเอาไม่ได้
มันอยู่กับเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> โตเท่าไหร่
เจ็ดสิบบาทจ้ะ
โอ้เจ็ดสิบบาท
ห้าสิบบ่ได้ติยาย
นก โอ้ยายมาหกสิบ
เพราะไทยแท้หลานก็บ่มีเงิน
เอายายกับขอน้ำลูกน้ำหลานผู้หาได้
ผู้เฒ่ายา
ยายพิการนะคะ
เดี๋ยวพี่ <laughs> อย่าพิการนะคะ
เดินไม่ไหวขามันปวด
ลูกกาอันหาบ่ได้คือกันเจ็บหัวเข่า
อันให้ยายสิบบาทก็เป็นพระคุณอย่างมาก
หกสิบบ่
ยายซื้อหกสิบแล้วหลานจะให้ยาย
พอเอาบ่
อ่ะพอเอามันมัน
เอาไปโค
อืมพอ
โอนแน่นกน่ะ
เอาไปโคติ
พออยู่
เสื้อพักอันนี้ก็แซ่บ
อืม
โคเสื้อผักขม
อืมเอาโลดเนื้อมันหลาย
พักผมยากกับ
อ่ะยาย
มันอ้วนมันอ้วน
เอาไหมใช่ไหม
เอาอยู่จ้า
มันโอนอยู่นี่น่ะ
มีเงินให้ยายหรือเปล่าก็ไม่รู้
ของแท้ มีค่ะไม่เป็นไร
ยายอันนี้เขาไปทำยังไงเอาทำไมเอิกมันบาด
อันเอิกมันนั่นแหละตัวการเข้ากับปิ้ว
จริง เออ
อืมเขาปิ้วเอานะ
ก็ปิ้วมันงอยอยู่ที่ไหน อันนี้ยายไม่ทราบ รู้จักแต่ว่า
ใช่ผู้ใดผู้เหลือไปหามาให้
อันบ้านห้วยแดงมาส่งเธอค่ะ
มันหัวแดง
จ้า
อืม
อันนางต้องเฮ้อมัน อันนี้ก่อนเขาแช่เย็นไว้ ทีนี้นางก็ไปวางไว้เดี๋ยวมันก็อ่อน
อันอันที่จริงมันตัวเล็กนะเนี่ยยายน้ำแข็งมันกรอบมันเลยตัวใหญ่
ไม่ใช่ เดี๋ยวมันเหี่ยวลงไปมันก็ใหญ่เหมือนเดิม ค่ะ
<laughs>
ขอบใจมากๆ
ครับครับ
ค่ะ
<laughs> ลูกปลาไหล
โอ้ปลาไหล ปลาไหลปลาไหล ปลาไหล
อันอันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ อันนี้สองร้อยค่ะ
อันใดร้อยหนึ่ง
อืม
นี่ค่ะ
โลละจักบาทฮอดโลบ่น่ะ
ค่ะจ้า
โลละจักบาท
ฮะ
โลโลละจักบาทครับ
โลละสองร้อย
โอ้โลสองร้อยก็เป็นตาพออยู่
อันโลสองร้อยก็พอกินอยู่
เป็นโง่
โอ้ยเดี๋ยวย่างออกมาก็
ย่างออกมาก่อนบ่เบิ่งปลาไหลพี่น้องสะออนปลาไหล
จ้าขอบคุณค่ะ
ไหลนาแท้ๆนี่บ่
จ้าเขาจะไปขุดเอา ขุดบัตบานยาทั้งเกษตร ทั้งทงกุลา
โอ้ทุ่งกุลา
ทงกุลาห้องไห้บ่
แม่นค่ะ
แม่นบ่ล่ะสมัติสิขุดได้หลายคักแท้พี่
ปลาไหลปลาไหลพี่น้อง
ฮะ
ปลาไหล
สมัติสิขุดได้หลาย
ไป เจ้าก็ซื้อหลายๆ ไปสั่งเข้าเจ้าไว้
อืม
แม่พี่น้องปลาไหลบ้านเฮา
ซื้อหลายๆเจ้าพี่เจแต่มันจะหมด
กับข้าวยาม
มันหลาย
โลละ
มื้อเช้าๆพี่
ค่ะ
สองร้อย
น้อง
เออแล้วที่พันคอมาเจ๊มัน
ถุงละสองร้อยกับถุงละร้อย
เออ
กับข้าว
หลายห้าสิบบาท
ปลาไหลทุ่งกุลาของแท้บ่ติโอ้เขาจะไปขุดเอาน้ำไหนาที่มันแตก
อันเขาเจ้าไปเลี้ยงกล้วยเลี้ยงหยังเขาเจ้าก็เอามาขังไว้
โอ้
อืม
สร้างว่าแท้
ปลาไหลทุ่งกุลา
เอามาขังไว้ไปก็ไปซื้อเอา
นี่ปลาไหลทุ่งกุลานะพี่น้อง
อันนี้เจ้าเฮ็ดสองร้อยนี่พอพอโลเลยบ่นี่พอโล
ไปเดินเดินก่อน
จ้า
บ่ล่ะเอาโลนึงคือมันได้น้อยแท้ยาย
ต้องต้องสั่งโลเบิ่งก่อนน่ะน้ำมันหลายเนาะ
อืมน้ำมันไหล
อันอันนั้นที่สองร้อยนี่ติ
สองร้อยจ้ะมันพอโลอยู่บ่มันคือส่งน้อย
บ่ฮู้เลย ต้องต้องต้องสั่งโลอ่ะ
ๆต้องเทน้ำสั่งโล
เออสั่งกิโลเลยโลละสองร้อยก็พอกินรู้โลละสองร้อย
ยันยันแต่ว่าเจ็บเจ็บ
ยังยังข้างใน
บักพริกแม่ก็มีแต่ว่ามันบ่อันนั้น
อันนี้เพนเหลือตำเมี่ยงค่ะตำตะไคร้ค่ะปลาแดกตอนค่ะ
โอ้เมี่ยงตะไคร้ปลาแหลกตอนนะครับ
สามสิบบาท
สามสิบบาท
ตำใส่หอมให้มันวิ่ง
หน่อไม้อันนี้เห็ดก็มีอันนี้ปูปูนาว่าผักกำละสิบบาทคือไม่ได้หลายให้ย้ายพุ่นนะพุ่นสิบบาทโอ้ดอกผักงามงามอีหล่ะ
อันนี้นะหกสิบอันนี้แปดสิบ
โอ้หนู
เอาไส้อ่อนแล้วแต่ว่าไส้อ่อนมันก็ยังยังเอาทับที่ต่าง
หนูนาหนูนานะครับล่ะดอกผักงามงาม
ฮะ
ดอกผักงามดอกอันนี้อย่างเนาะ
ดอกผักเฮายัง
หนังวัวน้อย
เอ็น
โอ้เอ็นเอ็นวัว
วัวน้อย
เอ็นวัวน้อยโอ้ขนาดงามเนาะกระแต
กระแต
ตัวเขาเหรอ
กระแต
ก ระแตตัวละร้อยเศร้าจ้า
โอ้กระแตกระแตกระแต
ปลา
อันนี้ปังมะอู้ค่ะสิบบาทค่ะพักกระเบอร์ละสิบค่ะ
อืมสิบบาทก็เป็นแต่เอาอยู่เด้อคุณนะ
อันนี้หายห้าบาท
โอ้ห้าบาท
จ้า
โอ้ห้าบาทคือได้หลายให้ยาย
อันนี้มีแต่ใบค่ะไม่มีหัว
เออ
อันนี้ก็สิบบาทค่ะของก็สิบบาทจ้า
ซื้อ
หาแนวไปแกงก่อนเดี๋ยว
เนาะ เออ ซื้อไปแช่ตู้เย็นไว้ยามปีใหม่มันได้เฮ็ดอยู่แล้ว หอม ย่างตลาดพี่น้อง ตลาดบ้านกุดว่าตอนเช้าๆนะครับ อากาศบ้านเฮาอากาศบ้านเฮาพี่น้อง เออนั่นล่ะ สิบบาทนี่นะ ผู้ชายแล้วไม่ค่า
แม่ค้า
อืมนี่แหละของมักของแซ่บด้วยนะ <laughs> เวลาขี้นก เอิ้นบ่คือกันพี่น้องแถวนี้เอิ้นหมักมะระขี้นกแต่ว่าบ้านเฮาเอิ้น ผักขะ
เอาไปเลย
เพชรบูรณ์เอิ้นผักขะ ตอนนี้มะระขี้นก
ไม่ได้กระทุง
ขมบ่ครับเนี่ยขมบ่ครับเนี่ย
ผมกับผม
โอ้ขมโอ้ขมบ่ให้บันไดครับ อืม ขมบ่ให้บันไดโอ้บักทั่วปีไหม บาดอีหล่าบักทั่วปีมั้ง เอาไปตำเด้ออันแหล่มันบ่มีเนาะ หน่วยแหล่มันบ่มีกำจักบาทครับตาเนี่ย
สิบบาทครับ
สิบบาท
สิบบาท้
โอ
ปีใหม่กับเนื้อก็มาเอาดีเรื่องเนื้อสดๆเลย
เอาไหม อีหล่าเลือกเอาไหมล่ะ อืม กำละสิบบาทนะครับนี่
ปีใหม่กับห้าเนื้อง้ออยู่สองตัว
หน่วยตรงดีจัง หน่วยตรงดีจังเนาะแน่นดีจังเนาะตามแซ่บเนี่ย
เอาเลือกเอาเลยเลือกเอาเลย
อืม เอาเลยครับเอาเลยครับ
ปีใหม่ก็มาซื้อเนื้อ ข้าอยู่สองสามตัวอยู่
เอ้ยอยากได้หน่วยแหล่ๆที่ตาเนี่ยต้องแซ่บเนี่ยเนี่ย
พวกปีนะ
เออหัวปีหน่วยละแรงที่มันแซ่บ
ปีนะแซ่บตำ
อืม
เอามาเกาะเสื้อนำ
อืม
แล้วก็เซอ
เออ
พันปลาแนมนะกำเนาะ
อืม
ไม่กับเนื้อกับ มาเอาที่โดน
น้อยอยู่สิเหรอ
ชิ้นงัวคนละเอ็ดอยู่นี่คนละเอ็ด
อยู่ไหน โลเขาเหรอ
โลละสองร้อยห้าสิบแต่ของค่อยเป็นงัวน้อยเด้
สองร้อยก็มีบอ
อืม
งัวงัวพอดีกินของค่อยนะ
อืม ซื้อถั่วปีพี่น้องถั่วปี
ทำใส่มะกอกแซ่บๆใส่ปลาเยอะๆ
อืมตำใส่มะกอก เออ ของแบบบ้านๆเขาปลูก ปลูกเองมาขายเองมาบวบคุณนะ
สิบบาทจ้า
เออมาบวบสิบบาทนะครับได้เยอะมากสิบบาท เออมะกอกห้าบาท โอ้อันนี้ก็ถั่วปี นี่ก็ถั่วปี
มันเหลือสอง
ถั่วปี
คอยว่าอีไปอยู่ คุณโทรมาเอาปลาซอยบอค่ะถุงละเศร้า
โอ้ ปลาสอยปลาสอย
อย่าไปเบิ่ง
ถุงละสามบาทเลย
ว่าถุงแล้วปักโลกออก
ใจเลยนะ บอ
เออโทรมา
หัวหัวอีหัวหนู
ขมบ่ครับนะขมบ่
มีโคมคักได้ล่ะ
ขมสิ
มีโคมกระโดดอาชิมเบิ้ง
ไม่ขมโอ้เดี๋ยวขอชิมมันก็เด้อ
ชิม
คัน
อยากได้อันผมบ่
ก่อน บ่ขมคัก
บ่บ่ข่อยเอาแบบบ่ขมไหม
เออบ่ขม
ข่อย
อ้าวเงินเฮียเหรอ
คัก มันหวานนะมันบ่แซ่บ
ว่าแต่ว่า
ขมบ่ด้าม
อืม
บ่ขมแห้ง
อืม
ก็ว่าบ่
โอเคอยู่
เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มันเนี่ยมันเป็นอะไร ว่าบ่ขมกะดอเด้
จักบาทน่ะ
มาละสิบ
ไม่ละสิบบาทติ
จ้า เอาจากกำ
ผมน้อยๆอยู่
ฮะ
ผมน้อยเดียวเนาะ
นานละขมหน่อย
ให้เรา
นี่มันบานแล้วเนาะ
เอาหลายเที่ยมันก็บ่มี
ใช้ถุงเห็นไหม กับนี้ก็ได้เอา
จ้า
ปลาเด้อชาวบาทชาวบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอตังค์ก่อนเด้อเดี๋ยว รอรอตังค์ก่อนเด้อแม่บ้านซื้อนั่นอยู่ ไปซื้อบักทั่วปีมาแล้วเนาะ
เห็นเขากินต้องแซ่บ เอาพวกไม่ตะกะ